โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงจะพาเพื่อนมาเล่นเกม Lucky Neko นะทุกคนหรือว่าน้องแมวนำโชคนั่นเองนะทุกคนก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ วันนี้ม้าม่วงก็พกงบมาเล่นแมวที่ 2,500 นะทุกคน bet 40 auto ไปเลยนะทุกคน มาดูซิว่า 2,500 เราจะจบที่เท่าไหร่นะ จะจบที่หมดหรือจบที่แตก เอมาไม่มา ก็แมวนะ ล่าสุดที่เล่นแมวก็เหมือนจะมีเพื่อนๆชอบกันเยอะนะทุกคน เล่นแมวให้ดู ก็เหมือนจะมีคนอยากดูอยู่นะ ก็เลยกลับมาซ้ำซะหน่อยละกัน ก็วันนี้นะทุกคนมาม่วงเล่นอยู่ที่เมกะเกม65เช่นเคยนะครับผมก็ ที่เดียวที่เดิมนะ ขาประจำที่นี่ ก็เล่นแล้วก็ยังจ่ายก็ เล่นอยู่ที่เดิมเลยแหละ ยังไง เราก็ไม่รู้ดิทุกคนมันมีใครที่จะไปเล่นที่นู่นที่นี่ไปเรื่อยๆไหมอะถ้าสมมติเราเจอที่ที่มันจ่ายให้เราจ่ายจริง เล่นแล้วมันจ่ายเงี้ยใครจะไปเล่นที่อื่นเพื่ออะไรถูกไหม ก็เล่นแม่งอยู่เนี้ยแหละที่เดิม เมกะเกม65ทุกคนใครอยากจะตามมาเล่นนะก็ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะทุกคนนะที่เมกะเกม65เอาละ 2,500 เหลือ 1,900 แล้วทุกคน มีทรงหรือเปล่า เฮ้ย นอกไม่มาเลยอะทำไมอะ ทำไมอะอู้พัดอัด โอเคต่อ แต่ไม่มีคูณนะ ช่วงนี้แมวเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆมีใครได้เล่นแมวกันบ้างไหม อยากจะรู้มากเลยนะว่า เป็นยังไงแมวช่วงนี้ดีหรือไม่ดี น้องแมวลัคกี้เนโกะนะ เจมา โอ้โห รู้สึกเหมือนช่วงนี้แตกนอกไม่ค่อยจะมีเลยนะทุกคน ลุ้นอีกทีหนึ่งก็คือเข้าฟรีเกมอย่างเดียวอะ ไม่ค่อยจะได้น้ำได้เนื้ออะไรเท่าไหร่ 2,500 ได้สัก 5,000 6,000 ก็น่าจะได้เลิกแล้วนะทุกคนนะ ขอให้มันถึงนั่นก่อนนะตอนนี้ ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่า จ่ายทีแล้วก็ปิดกระปอยแบบนี้นะน้องแมว บิ๊กวงบิ๊กวินอะไม่มีให้เห็นเลยโอ้10ไหลนะ คูณ6ด้วยช็อตนี้ โอ้ยคิวไหลต่อ เอ้ยมันมาแบบ แห้งๆว่ะเพื่อนๆแมวอะ ออกแนวแห้งๆไปหน่อยนะ 2,000 ก็ยังติดลบอยู่ดีนะ เราพกมา 2,500 นะทุกคน ทำยังไงดี ใครนะที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนั้นเพื่อนก็ ม้าม่วงฝากให้เพื่อนช่วยกันกดไลค์ให้กับม้าม่วงหน่อยนะทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงนะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าใครอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูเนี่ยคอมเมนต์มาขอได้เลยนะทุกคน ม้าม่วงเล่นให้ดูแน่นอนนะสำหรับใครที่อยากให้ม้าม่วงเล่นเกมไหนอะ งบเท่าไหร่เบ็ดเท่าไหร่เนี่ยบอกได้หมดเลยนะเพื่อนๆ โอ้ยแมวแห้งเกินทุกคน ช่วงนี้เกมอะไรมันมาแรงวะเพื่อนใครรู้ใครแตกเกมไหนมาคอมเมนต์บอกหน่อยดิ จะได้ตามไปแตกบ้างโอ้ช็อตนี้มา800ได้อยู่ได้อยู่มาอีก96ได้อยู่ ให้มันมีอะไรแบบนี้บ้าง แล้วโธ่ กลับมาเท่าทุนแล้วกัน สวยมาก มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหมทุกคน อู้ซูชิยังไงคูณ6มาอีก200เท่าทุนแล้วตอนนี้ โอเค ถือว่าเริ่มต้นกันใหม่เริ่มต้นนับกันที่ 2,500 นะ เคมาไม่มีคูณอะ ถ้าจะแตกนอกนะเว้ยทุกคนมันต้องคูณแบบ สักคูณเท่าไหร่เดีย คูณไม่เกี่ยวดีกว่าเอาเป็นว่าสัญลักษณ์มันเต็มแผงเต็มกระดานอะพวกซูชิอะนะ เต็มแผงเต็มกระดานคูณ2คูณ4ก็ได้ เบ็ด40เนี่ย โอ้ไม่ไหลเลย นี่คูณ6อีกแล้ว แต่จ่ายน้อยไปหน่อยนะ เฮ้ยไม่ไหลด้วยมาอีก120โอ้โหมันไม่ขยับไปไหนเลยวะเพื่อน ทรงแบบ 2,500 2,500 อยู่อย่างนั้นน่ะ มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยแมวอะมาแบบเงียบๆมากเลยนะทุกคน16 บาท โอ้ มาอีก40ไปยาวๆไปงั้นน่ะ ยาวๆไป โอ้ว้าวยับโอ้เจ เต็มแผงเต็มกระดานแต่ไม่มีคูณ ยังไง free game ก็ยังไม่มีส่งจะเข้าเลย เฮ้ยแซลมอนเต็มแผง อุ้ยมาเป็นพันเมื่อกี้นี้ โอ้สาลายกับอุ้ยสาลายกับโคมไฟไหลต่อมาแล้วว่ะทุกคน รอบมันมาแล้วว่ะเพื่อนๆ พัดไหลต่อ อุ้ยไหลยับทุกคน ขึ้น 8,000 what the fuck ช็อตนี้เอ้ย มาแล้วว่ะ <laughs> อยู่ดีจะมาก็ไหลยับเลยนะแซลมอนเต็มแผงนะโคมแดงอีกนะแล้วก็ตบท้ายด้วยพัดม่วงนะทุกคน 6,200 เอาเรื่องมาดิอู้เข้า free game ต่อ มาดิครับเฮ้ยได้เลิกนะทุกคนหมุน free game นี้จบก็ได้เลิกแน่นอนนะ จะแตกไม่แตก free game ไม่รู้แล้วคือเราขึ้น 8,000 แล้วนะเราพกมาแค่ 2,500 นะทุกคน ได้เลิกแต่จะมีอะไรเพิ่มอีกก็ได้นะเพื่อนๆนะแมว มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมก็ได้นะ ไม่ติดนะ โอ้อย่ามาแต่คูณจ่ายด้วยก็ได้ขอร้อง จ่ายหน่อยจ่ายนี้จะหน่อยก็จ่ายมาเถอะ คูณ10เข้าไปแล้วเหลืออีก7หมุนนะยังไง หรือว่ามันหมดไฟวะเพื่อนโอ้ยยังมาอยู่ยังมาอยู่190คือมันแตกนอกแล้วโหดมาก โหดจริงนะทุกคนคือไม่ได้แตกนอกแบบนี้มันนานมากละ free game มันอาจจะหมดไฟนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคูณ18คูณอย่างเดียวเลยเนี่ย จ่ายไม่หนักเลยนะเน้นคูณดิคูณ20ไปแล้วเหลืออีก3หมุนเนาะ มาแต่คูณ 26 เอา โอ้โหคูณอย่างเดียวทุกคนคูณ30 free game มันจ่ายนิดเดียวเองนะที่เห็นเยอะๆนี่คือแตกนอกก่อนเข้านะ500โอเคก็จบที่ 9,000 แล้วกันนะทุกคนแตกนอกแบบมันๆไปแล้วกันนะ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะแล้วก็ถ้าใครนะ อยากให้เล่นเกมไหนงบเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้เลยนะเพื่อนแล้วก็ใครสนใจจะมาเล่นที่เมกะเกม65นะหรืออยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time เพื่อมาดูตารางการแตกนั้นเพื่อนก็ กดที่ลิงก์นั้นใต้คลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้มะม่วงก็คงต้องพอแค่นี้นะ ก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย